ทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำสบู่มะฝางไง เป็นสบู่สำหรับใช้ล้างหน้านะจ๊ะ มีส่วนผสมจากธรรมชาติ มีน้ำผึ้งแตงกวา ใบบัวบก ว่านหางจระเข้ สารสกัดจากผงใบฝรั่ง แล้วก็สารสกัดจากชาเขียวนะจ๊ะ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นหน้าเรานะจ๊ะ พีชีพมากๆเลยฉันอะ ลองใช้ครั้งแรกนะจ๊ะ แบบ อื้อหือ ว้าวเลยแก เพราะปกติสบู่อะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
ล้างแล้วหน้ามันจะตึงๆใช่ไหมแต่อันนี้หน้าไม่ตึงจะหน้านุ่มมากเลย
今日自分らしく
เดี๋ยวก็จะหาว่าโม้นะ
ご機嫌に過ごしたい。
อยากรู้ก็ต้องนำไปลองนะคะ ใครสนใจก็ทักมาจ้ะ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น ค่าจัดส่งฟรีจ้า
一つ二つ選ぶように
เราใช้มาตลอดนะคะใช้จริง รีวิวจริงนะจ๊ะ
身にまとった。
สามารถไปดูหน้าเฟซได้เลยจ้ะ
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
ก็หลายคนเขาก็ใช้กันแล้วก็ชอบกันทุกคนเลยนะคะ
エスエヌエスのせいで
ผิวแพ้
言葉のトゲに触れる。
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะจ๊ะ ใช้ดีก็เลยบอกต่อนะจ๊ะ นี่ถ้าใช้ถุงตีฟองอะฟองก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะ ใครสั่งตอนนี้ก็ได้ถุงตีฟองด้วยนะ